ผมก็ตื่นขึ้นมาตอนสักสิบโมงกว่าๆก็เห็นโพสต์แต่ที่จริงตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วดูแลเอนั่นคือช่วงสองปีแรกที่มีประเด็นกับครูนะครับผมก็ได้ หาทนายให้ตอนนั้นก็ให้พาไปออกรายการโหนกระแสก็อย่างที่เป็นข่าวก็ได้ทราบกันในระหว่างนี้สามปีที่ผ่านมาเนี่ยคดี หมิ่นประมาทเนี่ย ผมจบแล้วนะครับคดีเอมิลาก็จบแล้วนะครับเหลือแต่ คดีพรากผู้เยาว์ ซึ่งคดีหมิ่นประมาทที่ผมติดคุก ต้องต้องจำคุกเนี่ย สี่ปีสิบหกเดือนรอลงอาญาไอ้ไม่รอลงอาญาเท่ากับว่าตอนนี้ผมก็ ยังอยู่ในภาคทัณฑ์อยู่นะครับในสองปีนี้ยังต้องไปล้างห้องน้ำที่วัดอยู่สี่เดือนต่อหนึ่งครั้งผมตั้งใจที่จะไม่เป็นคดีความกับใครอีกแล้วในชีวิตนี้ แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือมันมาถึงสิ่งที่ น้องเอและแม่ตั้งธงไว้ผม สู้สุดซอยนะอะไรก็ไม่ยอมต้องต้องเป็นไม้เดียวที่จะ ที่จะต้องให้บทเรียนกับผู้ชายคนนี้ ศาลชั้นต้นจำคุกแปดปีไม่รอลงอาญาจนไปถึงศาลอุทธรณ์แปดปีไม่รอลงอาญาแล้วเหลืออีก ในเส้นทางของระยะเวลาของศาลฎีกาโทรถามทนายเขาบอกว่าก็อยู่ในระหว่างที่เขาสามารถที่ฎีกาได้ดึงได้ประมาณสามปีแต่อยู่ๆเมื่อเช้านี้บอกว่า ไปกราบขอขมาคุณแม่โอบกอด ซาบซึ้งอะไรกันเราก็เลยช็อกว่าเอา แล้วตกลงที่ทำให้ผมต้องมาบาดเจ็บด้วยที่ทำให้ผมต้องขึ้นมาขึ้นโรงขึ้นศาลต้องมาโดนคดีหมิ่นประมาทด้วย แล้วผมต้องวางศาลไปฟ้องผมมายี่สิบล้านนะ อ่าแล้วผมก็ต้องไปวางศาลศาลพิพากษาปรับผมหนึ่งล้านผมก็วางศาลหนึ่งล้านนะครับผมก็ยอมจนสุดท้ายศาลก็อุทธรณ์ก็ตัดสินให้ผมรอลงอาญาจำคุกแต่รอลงอาญานะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังต้องไปรายงานตัวที่กรม กรมคุมประพฤติอยู่นะครับซึ่งบางทีเนี่ยทำอะไรมันก็ต้อง พูดคุยกันให้เกียรติผมหน่อยนิดนึง มองเห็นผมเป็น หัวหลักหัวต่อบทคุณจะถอนฟ้องหรือจะ ไม่ใส่ใจเนี่ยคุณก็ต้องบอกผมด้วยเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในคดีแต่คนที่ ทำกระทำความผิดพรากผู้เยาว์เป็นคดีอาญาไม่สามารถยอมความได้แต่มันเหมือนกับว่าเป็นการ ฉีกหน้า มวยล้มต้มคนดู ผมออกหมายจับมาแล้วผมผมคดีแค่หมิ่นประมาทเนี่ยนะครับยอมความกันได้แต่ไม่มีใครยอมความให้ผมเลย นะผมแทบจะก้มกราบหน้าห้องน้ำ ก็บอกไม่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 และไม่ ฝ่ายประนีประนอมของศาลเรียกคุยสองครั้งสามครั้ง มีแต่ไม่ไม่ไม่ ทำไมทำเพื่อผมทำไม่ได้ อ่ะ น้องผู้หญิงอ่ะ ผมอบอุ้มผมโดดมาช่วยไม่รู้กี่ครั้ง ขึ้นศาลเจ็ดครั้งโดนใส่กุญแจมืออ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ ผมเน้นตากลืนลงในท้อง ดีว่าไม่ได้ไหลเหมือนกับไปออกรายการโหนกระแส ผมเจ็บปวดขนาดไหนไม่มีใครรู้ วันหนึ่งคุณจะสมยอมกันด้วยอะไร ด้วยการพูดคุยเรื่องตัวเลขไหนผมไม่รู้ผมไม่ก้าวล่วง นะเยียวยาอะไรผมไม่รู้ผมไม่ได้เรียกร้อง แต่ เรียกดึงผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ทำไมดึงผมจนสู้ให้สุดหนูไม่ทิ้งแม่ไม่ทิ้งแม่ไม่ทิ้งอาจารย์แม่ไม่ทิ้งนายห้างแม่ไม่ทิ้ง ทุกคนไว้ข้างหลังแล้ววันนี้ใครทิ้งผมเหมือนทิ้งผมไว้กลางทางสองปี พวกคุณคุยกันแล้วพวกคุณไม่ได้ติดคุกไม่ได้แล้วไม่เป็นไรครับคุณจะทำคอนเทนต์ทำไป คุณสะสมใจสะใจอะไรทำไปเถอะครับ ผมก็พอแล้วก็ไม่ช่วยใครแล้ว ตื้นตัน คือ อยากจะเป็นพ่อพระนะคนไหนไปรายการ ตอบไม่ได้มีแต่ร้องไห้นั่นคือหลบตาหลบความจริงแล้วก็ก้มหน้าร้องไห้ มีแต่ให้ มีแต่เจ็บมีแต่เสียสละ แล้วก็ยอมอีกอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าจะไปฟ้องใครนะยอมอีกยอมแต่หยุด หยุดนะอย่ามายุ่งกับผมดีกว่า ให้ผมไปตายผมเองดีกว่าไม่ไม่ต้องมาขอความช่วยเหลือไม่ต้องมาเรียกผมพ่อไม่ต้องมาเรียกผมอาจารย์ไม่ต้องมาเรียกนายห้างอะไรไม่ต้องมาแสดงความตอแหลหรือว่ามาหลอกผมให้เข้าไปอยู่ในกระบวนการ อะไรของคุณก็แล้วกัน ได้เต่าแล้วลืมหมาโบราณกล่าวไว้ ขึ้นฝั่งแล้วลืมทุกคนผมไม่อยากมีดราม่านะครับผมพอแล้วตั้งแต่ โหนกระแสแล้วน้ำตาหยดนั้นจะเป็นหยดสุดท้ายของผมที่จะต้องมาเสียน้ำตาให้กับ คนที่ไม่ใช่แม่ผมผมบอกให้ ผมจะรอเสียน้ำตาวันที่แม่ผมตายแค่นั้น